จะเอ <laughs> โอ้โห ต้นเล็กๆแต่ดกมาก ดกมาก อันนี้จะเป็นแก้วขมิ้นนะคะ แก้วขมิ้น แล้วอันนู้นก็จะเป็น อ่า เขียวเสวยนะคะ อ่า ลูกค้าคะ เดี๋ยวสวัสดีเป็นทางการ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีกันอีกแล้วนะคะ เพจที่ดินสวยราคาถูกใบแม่นก แล้วก็ YouTube ช่องแม่นกที่ดินสวยนะคะ วันนี้พามาชมบ้านสวนกันนะคะ บ้านสวนที่อยู่เอ่อใจกลางเขาเรียกว่า เอ่อนาเลย ด้านหลังก็นา ด้านหน้าก็นานะคะ ตอนนี้นกอยู่ตรงหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าคะนี่ ตรงนี้คือตรงหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้าน บ้านนี้ในพื้นที่ขนาดอ่า สองร้อยตารางวา พร้อมบ้านหนึ่งหลัง แล้วก็เราก็จะล้อมรั้วเป็นลวดหนามให้หมดแล้วนะคะนี่ค่ะนะคะ ล้อมรั้วเป็นลวดหนามมาแล้วนะคะ ลูกค้า อันนี้เขาได้เก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วปกติอ่ะ ตรงนี้เขาทำเป็นเรียกว่านาปังปีนึงทำสามรอบ เพราะฉะนั้นจะเห็นเห็นความเขียวชอุ่มกันทั้งปีเลยนะคะ ตรงนี้จะเห็นความเขียวชอุ่มแล้วจะสดชื่นมาก พิกัดตรงนี้อยู่องครักษ์นะคะ บางลูกเสือจังหวัดนครนายก ถ้ามาจากสนามบินสุวรรณภูมิที่กรุงเทพเดินทางมาแค่ หกสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ หกสิบ จะถึงแปลงเลยนะคะ ถึงบ้านเลย ตอนนี้ที่ดินขายหมดแล้วทุกแปลงนะ ว่างแค่แปลงเดียว คือแปลงนี้พร้อมบ้านด้วยนะคะ แล้วตอนนี้ แปลงข้างๆเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านนะคะกำลังจะมาทำบ้านนะคะ แล้วก็เริ่มจะมีเพื่อนบ้านเยอะกันแล้วก็คือหลังนี้ก็หลังอีกหนึ่งแล้วก็ด้านหน้านู้นอีกสามเดือนนะคะ แผนที่จะมาทำบ้านเออด้านหน้านู้น ประมาณสามเดือนที่คุยกันไว้นะคะ จะมาลงบ้านแล้วนะคะมาลงบ้านแล้วก็จะมีเพื่อนบ้าน ลูกค้าคะ ตรงนี้นะคะ พื้นที่สองร้อยตารางวาบ้านหนึ่งหลังหน้า เอ่อความยาวของแปลงที่ดินนะคะ จาก เสานู้นนะคะ เสา อ่าที่เราล้อมรั้วนะคะ เนี่ย แล้วก็ยิงยาวนะคะ ยิงยาวถึงเสานี้นะคะ เสานู้นนะคะ เนี่ยหน้ากว้างอยู่ที่ เอ่อยี่สิบเมตรนะคะยี่สิบเมตร แล้วก็ลึกเข้าไปที่สี่สิบเมตรนะคะ ลึกสี่สิบเมตร แล้วก็ถนนข้างหน้าเนี่ย จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์ ยกให้เป็นสาธารสาธารณประโยชน์นะคะ กว้างแปดเมตร ลงหินคุเรียบร้อยเลยนะคะ มาแล้วเข้ามาดูนี่ภายในบ้านเราก็จะมี ลงต้นไม้ไว้เยอะแล้วนี่แถมนี้ด้วยนะคะ อ่าลืมบอกไปว่าหน้าบ้านเนี่ยหันไปทางทิศตะวันออกนะคะ หลังทิศตะวันตก พอตอนเย็นมาเราก็จะได้ความร่มเงาแบบนี้นะคะ นั่งชิวๆในลมเย็นมากเลยลมดูธงเลย อ่าดูจากธงเห็นไหม ลมเย็นมากเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ดูต้นมะม่วงก็ได้ เนี่ยลูกแหว่งไปมาไปมาเลยนะอุ้ยดกมากดกจริงๆนะดินดีน้ำดีนะคะเนี่ยพอเย็นมาปุ๊บนะคะเราก็จะได้ร่มได้ร่มแล้วก็นั่ง ชิลๆตามบรรยากาศของบ้านสวนนะคะเนี่ยอันนี้เราก็แถมให้นะคะ นี่แล้วก็มี พืชมีมะละกอ มีต้นต้นหมาก อันนี้ อันนี้น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นมะกรูดนะคะมะกรูดมะกรูดนะคะมะกรูด อันนี้ก็จะเป็นชะอมนะคะชะอม ชะอมลงไว้ให้สองกอ วันนี้วันนี้เอาปุ๋ยมาใส่ให้เดี๋ยวจะแป๊บนึงนะ นี่ นี่อันนี้ก็น่าจะเป็น อ่ามะนาวเนาะมะนาวค่ะนี่ล้อมรั้วให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นที่ที่โล่งหลังบ้านอีกเนาะเราไปดูรอบๆบ้านก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูบนบ้านไปตามมาค่ะ นะก็จะมีพื้นที่ว่าง ให้ได้อีกเยอะแยะเลยนะคะลูกค้าก็มาจัดตกแต่งเอาเนาะว่าจะทำสวนยังไงเอาต้นไม้ลงเพิ่มยังไงอันนี้จะเป็นโซนด้านหลังนะคะโหโซนด้านหลังนี่ก็จะเหลือพื้นที่อีกประมาณสัก เกือบเกือบ น่าจะสักแปดสิบตารางวาได้ ลูกค้าคะน่าจะแปดสิบเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันสองร้อยตารางวาเนาะ ทำตรงนี้สักยี่สิบตารางวา อ่าเนาะยี่สิบตารางวาข้างหลังด้านหน้าเหลือแปดสิบตารางวาตรงนี้ก็เหลืออีกประมาณสักแปดสิบตารางวาเนี่ยลูกค้า สร้างบ้านได้อีกหลายหลังเลยนะ ทำเกษตรก็ได้นะคะ จะเป็นทุ่งนานะคะ หน้าทุ่งนา หลังทุ่งนาหลังเอ่อทุ่งนา ด้านหลังจะมีลำรางอ่า นี่ค่ะ ลำรางเนี่ยจะมีน้ำตลอดปีเห็นไหมคะขนาดหน้าแล้งก็มีนะหลักหมุดเราอยู่นู่นเลยลำราง ลำรางอยู่ในพื้นที่นะคะลูกค้าคะถ้าลูกค้าไม่เอาลำรางเนี่ยนะคะลูกค้าสามารถวางท่อนะคะ วางท่อแล้วก็กบได้ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ประมาณประมาณงานหนึ่งเลยที่เหลือตรงเนี้ยถ้าถ้ากบนะเอาแต่ว่าก่อน ก่อนกบต้องวางท่อนะคะเพราะว่าลำรางเขาต้องใช้น้ำกันทั้งเส้นเนาะเพราะว่ามันอยู่ในโฉนดเลยอยู่ในพื้นที่เราเราสามารถกบได้แต่ว่าขอให้วางท่อนะคะ นี่ด้านหลังก็จะมี อะไรนะ อ่าอันนี้ต้นเล็กนู่นต้นใหญ่ อะไรนะ <laughs> ขนุนขนุนค่ะขนุนนะคะ จากถนนสี่เลนองครักษ์บางน้ำเปรี้ยวเข้ามาแค่เก้าร้อยเมตรเองนะคะแล้วก็ติดถนนอ่า เรียกว่าถนน หลวงชนบทนะคะนะสองเลนอนาคตจะขยายเป็นสี่เลนนะคะลูกค้าเพราะว่าเข้าเมืองนครนายกแค่สิบกิโลเองนะคะจากตรงนี้ไปสามสาวไปศรีจุฬานะคะวิ่งได้เลยนะคะ แล้วตรงนี้เป็นวัดประคอบพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากอันนี้ก็จะมีต้นมะเหมี่ยวเนาะ ค่ะ ล้อมรั้วเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็จะปลูกต้นไม้ สวยงามตามรั้วนะคะ ลูกค้ามาปลูกเพิ่มเติมได้นะคะโอ้โหพื้นที่เหลือเยอะแยะเลย ไปขึ้นมาดูบนบ้านกัน ตามมาค่ะ นี่อันนี้เราก็ทำไว้ให้เนาะ สองร้อยตารางวาบ้านหนึ่งหลังนะคะ บ้านนี่ลงเสาให้สิบเสาเข็มสิบสามต้นนะคะ ลูกค้าสามารถทำ เป็นเขาเรียกว่าทำสองชั้นได้เลย อืม ต่อเติมมาสองชั้นได้เลยนะคะ นี่ขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียง ว้าว ขึ้นมาโคตรเย็นเลยอะลูกค้าค่ะ เย็นมากเลย นี่ นะคะ เป็นระเบียงนะคะ เพราะว่ามันเรียกว่า คือทิศอะทิศมันได้อะค่ะ ลูกค้าค่ะทิศเพราะว่าหน้าหันไปทางทิศตะวันออกเนาะพอเย็นมามันก็จะร่มเย็นแบบเนี้ย คือร่มเย็นลมพัดเย็นมากนะคะ อ่ะตรงนี้ก็หนึ่งบ้านเนี่ย ในพื้นที่บ้านก็จะมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำอ่ะอันนี้คือระเบียงนะคะ ก็เข้ามาในบ้านเลยค่ะ เราก็จะมาเจอห้องโถงนะคะ ห้องโถงประตูเนี่ย เราทำเป็นกระจกเนาะกระจกบานเลื่อนนะคะ เปิดได้ทั้งสองด้านแล้วก็ใส่มุ้งลวดให้แล้วนะคะ เปิดได้ทั้งสองด้านนะ ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ใส่มุ้งลวดเรียบร้อย หน้าต่างก็ เป็นกระจก ใส่มุ้งลวดให้เรียบร้อยนะเห็นไหม ดูวิว นะคะ อ่า อันนี้หนึ่งห้องโถงนะคะ แล้วก็มาดูห้องนอนกัน นี่นะคะ นี่คือห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็กว้าง วางเตียงได้หกฟุตตู้เสื้อผ้าตกแต่งได้สบายสบาย อันนี้ก็ สามารถมองหน้าบ้านได้เนาะ อ่า ตรงนี้มองไปหน้าบ้าน ส่วนอันนี้ก็มองวิวด้านข้างได้นะคะ วิวด้านข้างได้เลย มาแต่นี้เรามาดูห้องครัวกัน นี่ ค่ะนี่ก็จะเป็นห้องครัวเนาะ ลูกค้าก็ มาตกแต่งเองเนาะ โอ้โห เย็นจังเลยนะ เย็นมากเลย นี่บรรยากาศหลังบ้านเมื่อกี้ที่เราลงไปดูมานะ ไม่ไกลเดินทางสะดวกนะคะ แล้วก็มาตรงนี้ห้องน้ำ ไม่ต้องถ่ายขยะนะ นี่ห้องน้ำ เออครบครันนะคะ ไปถ่ายในห้องน้ำ เรามีฝักบัว มี อ่า อะไรนะ ที่นี่อากาศเนาะ นะคะ ลูกค้าขาได้มาเป็นเจ้าของที่มาจับจองนะคะ พื้นที่ สองร้อย ตารางวาบ้านหนึ่งหลังนะคะ บ้านลงเสาเข็ม สิบสาม ต้น หนึ่งระเบียง หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ ขายแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทกู้แบงค์ได้นะคะ พิกัดองครักษ์บางลูกเสือ จังหวัดนครนายกนะคะ จากถนน สี่เลน องครักษ์บางน้ำเปรี้ยวเข้ามา เก้าร้อย เมตร ติดถนนหลวงชนบทเลยนะคะ ติดต่อนกด่วนนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นกขอฝากช่อง YouTube แม่นกที่ดินสวยแล้วก็เพจที่ดินสวยราคาถูกแบบแม่นกด้วยนะคะ ผลไม้ดกเต็มต้นแล้วนะคะ แล้วเจอกันค่ะ